แค่ลากเส้นตามเงา ก็สร้างโลกเวทมนต์ขึ้นมาได้แบบไม่น่าเชื่อ เจ้าสีเทียนสีฟ้ากำลังวาดรูปเล่นเพลินๆ จู่ๆก็มีเงาปริศนาโผล่ขึ้นมาบนพื้น เขาเลยลองลากเส้นตามขอบเงานั้น ส่วนเจ้าสีเทียนหลากสีก็ช่วยระบายสีข้างใน แต่จู่ๆพวกเขาก็ชนเข้ากับอะไรบางอย่าง ที่แท้มันคือเจ้านกยักษ์ตัวเบ้อเริ่ม ลายสีดำปริศนาบนพื้นเมื่อครู่ ก็คือเงาของเจ้านกนั่นเอง เจ้านกสะบัดปีกบินหนีไป ทิ้งภาพวาดรูปนกแสนสวยเอาไว้เบื้องล่าง เจ้าสีเทียนฟ้าตื่นเต้นมาก ไม่น่าเชื่อว่าแค่วาดตามเงา ก็ได้รูปสวยๆแล้ว เขาเลยลองวาดเงาของเพื่อนบ้าง แต่มันดูธรรมดาไปหน่อย เลยกวักมือเรียกแก๊งเพื่อนๆมาช่วยกันทำท่าโพสเจ๋งๆดีกว่า เพื่อนๆต่างก็ตื่นเต้น คิดว่าการวาดรูปจากเงานี่มันมหัศจรรย์สุดๆ เจ้าจมูกโตกับเจ้าขนปุยช่วยกันโพสท่า เงาที่ออกมากลายเป็นนกอินทรีสยายปีก คู่หูสีเทียนก็ไม่รอช้า รีบลงมือวาดตามเส้นเงานั้นทันที ต่อมาบอสีเหลืองกับเจ้าขนปุยก็จับคู่กันบ้าง คราวนี้เงากลายร่างเป็นปูยักษ์กล้ามโต เจ้าสีเทียนหลากสีเลยจัดแจงระบายตัวปูให้เป็นสีแดงสด ด้วยความร่วมมือของทุกคน พวกเขาเลยได้ภาพวาดเงาสนุกสนุกเพียบ ทั้งกระรอกและแมวเหมียว แต่เล่นไปนานๆก็เริ่มหมดแรง พอทิ้งตัวลงนอนกองรวมกัน พวกเขาก็ต้องตะลึง เมื่อเห็นเงาที่พื้นกลายเป็นภาพศิลปะสุดอาร์ตจากท่าทางของพวกเขานั่นเอง แล้วคุณล่ะ เคยลองวาดรูปจากเงากันบ้างไหม